สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่น้องทุกคนทุกคนครับผม <laughs> เป๊กก่อนแดกมาอีกแล้วครับพี่น้องมื้อนี้ มากับเมนูเนี่ยพี่น้องเนี่ยโอ้ยตำซั่วหมึกสายเนาะพี่น้องเนาะตำซั่วหมึกสายตัวแซ่บตัวละคำเลยพี่น้องเนี่ย หมึกสายเฮาแซ่บๆเลยตัวละคำพี่น้องเอ้ยเนี่ย กับบรรยากาศเย็นๆหนาวๆเนาะพี่น้องเนาะมาผักเข้ากับมี ผักชีลาวแล้วก็ผักสลัดเนาะพี่น้อง เอ้าก่อนจะกิน ตามประเพณีวัฒนธรรมของเป๊กก่อนแดกครับผมเอาจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ พอกินข้าวแซ่บครับผมมีว่าเป๊กแง่หรอก เป๊กน้อยๆบางๆ เป๊กเข้าไปแล้วกินยังก็แซ่บเลยพี่น้องมันเอ้า จวดมันกับผมอู้เป็นแต่แซ่บขนาด เฮ็ดดูๆอยู่พี่น้องเอ้ยเบิ่งกัน คือ ครับ โอ้เมียจ๋า คือมื้อนี้ตำแซ่บ เอา ลองเอาช้อนมาซดเบิ่ง ซดน้ำมัน แซ่บอยู่พี่น้องเอ้ย เมียจ๋าบอกว่าเอาเผ็ดๆ เนาะมื้อนี้ <laughs> จัดจานเนี่ย น้ำปลาแดกมันนัวพี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง โอ้ <laughs> ยังบ่ตายบ่พี่น้อง โอ้ ขอค่ะ เบิ่ง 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 สดเป็นโตเลยพี่น้อง โตละคำ ขวัญเลยพี่น้อง ตัวน้ำ เสียงหยังน้อพี่น้อง มันได้เสียงหมูฮ้องเด้อ เคี้ยวกึบกึบกึบเดียว โอ้ เผ็ดหูดูบเลยพี่น้อง สะใจครับ มา โอ้ย เสียงหยังเนาะมันเนาะ เดี๋ยวตอนพริกพี่น้อง โอ้ เอาพี่น้อง บัดเนี่ย คลิปนี้มื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับผม <laughs> เบิ่งนี่ล่ะ เอ๊ะ แต่ตอนพริกพี่น้อง โอ้ บ่ไหว บ่ไหวเนาะ คลิปหน้าเอาไว้พ้อกันใหม่เนาะพี่น้อง ก่อนจะเบิ่งคลิปหน้าเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดซับสไครบ์เนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวโรงงานคนนี้เด้อครับผม ทางช่องเป๊กก่อนแดกครับ สำหรับมื้อนี้ เป๊กก่อนแดกขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ